ใหม่ ดาวิกาบินตรงขอพรที่ฮ่องกง หลังเบลล่าพูดปมดารากันซีน เรียกว่าออกมาเคลียร์ชาวเผือกหายสงสัยกันแล้วสำหรับปมเมาแซบของแก๊งนางเอกมอมา ที่พูดถึงประเด็นถูกดาราคนเดียวกันกันซีน ซึ่งหลายคนก็โยงไปที่นางเอกสาวสวยเบลล่ารานี ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงปมดังกล่าว ขอปล่อยผ่านไม่อยากพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว หวั่นจะไปกระทบคนอื่น ยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหากับใคร ทางด้านมากกี้มีทักมาคุย อยากให้เรื่องนี้จบ ซึ่งต่อมาทางด้านสาวใหม่ดาวิกาออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ภาพบินลัดฟ้าไปขอพรกับแก๊งเพื่อนที่ฮ่องกง ให้ละครรักร้ายปังๆ